รถที่คุณเห็นทั้งหมดนี้นะครับ บางคันไม่ขาย แต่บางคันก็ขาย ซึ่งผมเอง Art Auto Collectibles ครับผมเป็นทั้งนักสะสมนะครับ นักใช้งาน แล้วก็บางทีเนี่ยเราไม่สามารถเก็บรถทุกคันไว้บนโลกได้เราก็ต้องปล่อยออกไปนะครับ แบ่งให้คนที่เขาอยากได้ไปใช้ไปดูแลต่อนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถนะครับที่กำลังจะวางขายเร็วๆนี้นะครับ เนื่องด้วยว่าผมมี Supra อยู่ สอง คัน คันสีดำนะครับ ตรงนู้นแล้วก็คันนี้ ซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเป็น Supra ที่เป็นเทอร์โบหก speed ที่ผมมั่นใจว่าราคาจะดีที่สุดในตลาดนะครับ เริ่มจากภายนอกเลย ภายนอกเนี่ยตัวถังจะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ ก็คือกันชนสเกิร์ตข้างตรงเนี้ยไฟหน้าไฟหลังจะเป็นของ minor หมดแล้ว แต่ว่าคงความเดิมไว้ จะมีของตกแต่งก็คือเรื่องของล้อนะครับ ซึ่งล้อตัวนี้เป็นล้อ ที อาร์ ดี ตัวสปอร์ตที่เป็นตัว สามพัน จี ที ของ Toyota Supra นะครับ ซึ่งตรงรุ่นซึ่งเป็นของหายาก แล้วก็จะมีเบรก Brembo จี ที ซึ่งเบรก Brembo จี ที ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเบิกใหม่มาประมาณ สามแสน บาท ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับ พามาดูเครื่องยนต์ดีกว่า เปิดห้องเครื่องมาเนี่ยสิ่งที่คันนี้โดดเด่นก็คือว่าเป็นสีเงินแท้นะครับ เป็นเพจ เอ็น เอ ที่ย้ายของเทอร์โบลงหมด แต่ว่าเป็นสีเงินแท้เบ้าโช้คเดิมนะฮะ เบ้าโช้คเดิมๆ เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง สอง เจ แซด จี ที อี ตัว วี วี ที ไอ แล้วก็คือตัวของ Minor นะครับ ชนกับเกียร์ หก speed ตอนนี้เนี่ยแค่เกียร์เนี่ยก็ขายกันลูกละ สามแสน กว่าบาทละนะครับ ก็เป็น หก speed ที่ค่อนข้างราคาแพงทีเดียว เพราะสังเกตว่าในตลาดส่วนใหญ่เขาจะขาย ถ้าเกิดเป็นเกียร์ manual ก็จะไม่ใช่เป็นตัว หก speed กัน ชุดกรองอากาศเดิมปัจจุบันก็ขายกันหลายหมื่นบาทแล้วนะครับ ภายในคันนี้ครับก็จะโดดเด่นด้วยพวงมาลัย ที อาร์ ดี ตรงรุ่น แล้วก็เกวัต ที อาร์ ดี ซึ่งพวงมาลัยเกวัต ที อาร์ ดี ก็เป็นของที่เป็น rare item ในปัจจุบัน แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง เกียร์ หก speed เดิมๆนะครับ แต่ว่าเป็น Quick Shift นะครับ Quick Shift น่าจะเป็นของ ที อาร์ ดี นะครับ เป็น Short Shifter แล้วก็จะมี Ready Perfect นะครับ เป็นที่อ่าเป็น Boost Control ลองสตาร์ทเครื่องดูคันนี้ก็ยังเดิมๆนะ วิทยุเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า เบาะคนขับปรับไฟฟ้าก็ของเดิมหมดนะฮะ ได้ความเดิมนะครับคันนี้ แล้วก็ความครบ แต่ว่าเป็น step ที่เอาไว้ใช้งานครับ ผมไม่ได้ชอบรถ Supra ที่แบบว่า หกร้อย ม้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ สองร้อยแปดสิบ ม้าเดิมๆ เทอร์โบเดิมหมดเลยนะ มีแค่เพิ่มเติมคือหม้อน้ำกับอินเตอร์คูลเลอร์เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน คันนี้ถ้าซื้อไปก็คือแต่งตามที่ตัวเองถนัดที่ชอบเลย เพราะว่าถ้าถ้า step เนี่ยมันคือ step พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวเรื่องของโช้คอัพคันนี้ก็เป็น Tein เพิ่งเบิกใหม่มาเหมือนกัน ก็พร้อมใช้เลยนะครับโช้คอัพพร้อมใช้ทุกอย่างพร้อมหมด ก็ถือว่าเป็นคือคันนี้ผมมั่นใจว่าจะเป็น Supra หก speed เทอร์โบ นะคันสุดท้ายที่ราคาเลขสองนะคันอื่นเนี่ยต่อให้เป็นรถเพจ เอ็น เอ ก็ตามก็จะราคา สาม ล้านกว่าหมดแล้วถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเพจ เอ็น เอ กับเพจ Turbo ตัวถังเดียวกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเพจเป็น เอ็น เอ แล้วที่เป็น manual ด้วยใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับคันนี้นะครับหรือติดต่อมาที่เพจได้เลย สอง ล้านกว่าครับเดี๋ยวเราขอไปคำนวณต้นทุนแล้วก็เปิดราคาอีกทีนึงแต่รับรองว่าเป็นหก speed เทอร์โบที่ถูกที่สุดในตลาดแน่นอน